สวัสดีครับ วันนี้ได้นำพระขุนแผนพรายเทียนพ่อเนื้อหอมนะครับ หลวงพ่อเมียนกัลยาโนครับ วัดจะเนียงวราราม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สร้างพ.ศ. 2561 นะครับ ขุนแผน นี่ก็เรียกว่าขุนแผนพรายเทียนพ่อเนื้อหอมครับ ของหลวงพ่อเมียนวัดจะเนียงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นของพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ สร้างยากมากนะครับ องค์หลวงพ่อได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นมวลสารว่านต่างๆนะครับ ว่าน108ว่านที่หายากที่สุดนะครับ ขึ้นชื่อว่าขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ ว่าผู้คนตามหาขุนแผนรุ่นนี้อยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นต้นเครือสาวหลงนะครับเนี่ยครับ จะเป็นเครือที่ว่าตามตำรับตำรานะครับเขาเรียกว่าเป็นเครือสาวหลงนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูที่ ID Line ที่หน้าเพจผมได้นะครับ ในช่องแล้วก็แอดมาก็ได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม